ราศีกันย์ ดาวเก้าย้ายเก้าพฤศจิกายน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เข้าใจธรรมเข้าใจชีวิต ช่องเล็กๆที่อยากชวนทุกคนมานั่งฟังเรื่องใหญ่ๆของชีวิต ด้วยหัวใจที่เบาและเปิดกว้าง ที่นี่เราไม่ได้สอนธรรมะแบบท่องจำ แต่เราชวนคุณมาทำความเข้าใจธรรมะจากชีวิตจริง ไม่ว่าคุณจะกำลังทุกข์ สงสัย คิดไม่ออก หรือแค่อยากใช้เวลาสงบสงบสักพัก เราจะค่อยๆพูด ค่อยๆแลกเปลี่ยนเรื่องราวของความเชื่อ ความศรัทธา ทั้งพุทธ พื้นบ้าน และความเข้าใจใหม่ๆที่ยังอยู่ในร่มเงาแห่งปัญญา เราเชื่อว่า ธรรมะไม่ใช่แค่เรื่องในวัด แต่คือเรื่องในใจ ความเชื่อไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่คือพลังที่พาใจคนให้ยืนหยัดต่อไปได้ และทุกความทุกข์ในชีวิต คือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจธรรม หากคุณรู้สึกว่าช่องนี้ตรงกับสิ่งที่ใจคุณกำลังหา ขอเชิญกดถูกใจวิดีโอที่คุณชอบ กดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ และหากอยากให้กำลังใจกัน อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ชาวกันนะคะ ดาวพระเกตุย้ายเก้าพฤศจิกายนเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะ เป็นภพเรือนเชิงความเปลี่ยนแปลงส่งผลอย่างไรกับชาวกัน ไปอัปเดตกันได้ หากสนใจเรื่องดาวเล่าสู่กันฟังระดับความรู้ ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ดาวพระเกตุนะคะ กระตุ้นภพเรือนสุภาของชาวกันนะ ไปร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ ก็จบวาระนะ ช่วงนี้ก็จะย้ายวันที่เก้านะคะ โดยดาวพระเกตุทับลักษณ์เป็นเลขเก้าไทยอีกสำหรับดาวพระเกตุรอบนี้ไปเข้าภพเรือนการเปลี่ยนแปลงแรงนะคะ แล้วก็อยู่ไปจนถึงปีหน้านะสำหรับชาวกันนะคะ ในข้อแรกดาวพระเกตุนะคะ เข้าสู่ภพเรือนในเขาจะกระตุ้นเรื่องราวนั้นๆเนี่ยให้โดดเด่นเป็นหลักเดือนนะสำหรับชาวกัน ไปเข้าสู่ภพเรือนความหมายมรณะนะคะ เรื่องแรกมันก็คือไปกระตุ้นเชิงบวกได้นะ เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองนะคะ ที่มาจากความหมายมรณะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวปุบปับฉับพลันไม่คาดฝันนะคะ เช่น อยู่ๆมีเหตุให้ได้มรดกนะคะ เงินประกันชีวิต เงินจากพวกกองทุนต่างๆที่ครบรอบ ครบวาระ ครบสัญญานะคะ ผลประโยชน์ที่มาจากเรื่องการจบลง จบสัญญา หรือแม้แต่เรื่องของการจบจากบางอย่างนะ ที่มันจบวาระในช่วงนี้พอดี เช่น งานการปิดจบได้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องการต่ออายุ ต่อสัญญานะ คิดอ่านในเชิงของการตัดสินใจทางเลือกต่างๆได้เช่นกัน ดาวพระเกตุอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนการเงินนะคะ ดังนั้นงานเบื้องหลังบางอย่างเนี่ยก็เกิดรายได้ดีขึ้นมานะ ไม่ว่าจะเป็นงานค้นคว้า งานวิจัย งานเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล มูลนิธินะคะ หรือธุรกิจที่ต้องจัดการกับความเสี่ยงสูงนะ เรียกว่าเป็นงานยุ่งยุ่งลับๆนะคะ หรือทำงานเบื้องหลังแก้ไขปัญหา มันก็จะมีงานเหล่านี้เข้ามา เรียกว่าเหนื่อยยากแต่ได้ตังค์เยอะนะคะ
มีโชคจากการเดินทางนะพอภพมรณะก็หมายถึงเดินทางไกลและเป็นเรื่องราวทางจิตวิญญาณได้นะเช่นเดินทางไปยังสถานที่วิเวกที่ไกลนะคะเพื่อทำบุญทำภารกิจปฏิบัติธรรมหรือช่วยเปิดช่องทางโชคลาภให้กับชาวกันเพราะว่าดาวพระเกตุในภพมรณะนะคะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องงานบุญต่างๆนะหรือแม้แต่การทำบุญก็ส่งเสริมให้เราได้ลาภผลสะท้อนกลับมาเป็นจังหวะที่การให้นะคะไม่ว่าจะเป็นให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะทำเพื่อสังคมหรือบางทีเกิดโชคดีจากการที่เราช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่ได้คาดหวังอะไรกลับมานะการงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลโดดเด่นขึ้นนะไม่ว่าจะมีเหตุให้ต้องไปต่างจังหวัดนะคะบางท่านเป็นการติดต่อระยะไกลมากขึ้นนะไม่ว่าจะคนทางไกลต่างชาติต่างภาษานะคะหรือแม้แต่เรื่องราวของการเกี่ยวข้องกับเข้าของมือสองนะซึ่งเป็นเชิงทางธุรกิจก็ได้เพราะว่ามรณะก็คือการแปรรูปแปรสภาพนอกจากนี้นะคะในภพเรือนมรณะอาจหมายถึงเป็นช่วงเวลาที่ชาวการเกิดการเปลี่ยนแปลงนะเช่นบางท่านจบการศึกษาในช่วงนี้นะคะหรือมีเหตุปรับเปลี่ยนระดับนะเนื่องด้วยการงานที่ทำมันจบสิ้นก็เริ่มระดับใหม่นะคะหรือว่าสิ่งที่กำลังหยิบจับทำอยู่นะคะมันถึงจุดสิ้นสุดพอดีแล้วก็ถึงจุดเปลี่ยนผ่านไปสู่เรื่องราวใหม่ๆสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวพระเกตุทับลาภะนะซึ่งดาวพฤหัสยังคงเป็นมหาอุดอยู่นะแล้วก็จะโคจรถอยหลังในช่วงครึ่งหลังพฤศจิกายนนะคะดังนั้นในช่วงแรกนะก็ถือว่าจะกระตุ้นเรื่องราวโชคดีนะคะจากคู่ครองนะคะได้พึ่งพามากขึ้นหรือบางทีมันก็มาจากเรื่องคู่ค้าคู่สัญญาก่อเกิดคนอุปถัมภ์ขึ้นมีเรื่องของการใช้ปัญญานะคะกฎเกณฑ์มาสนับสนุนเรื่องหาเงินนะช่วงนี้เป็นได้ที่จะได้โชคจากเรื่องปัญญานะคะเรื่องการเกี่ยวข้องกับข้อกฎเกณฑ์กฎหมายหรือแม้แต่การลงทุนจัดการทรัพย์สินร่วมกับครอบครัวก็จะนำโชคลาภก้อนโตเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์มาให้มีโชคจากการใช้การต่อรองเรียกว่าไหวพริบปฏิภาณนะเพราะว่าดาวพฤหัสที่โคจรถอยหลังนะคะก็อาจหมายถึงปัญหาความเข้าใจผิดในอดีตนะคะหรือปัญหาบางอย่างในครัวเรือนถูกย้อนกลับมาทบทวนนะซึ่งการเคลียร์กันในครั้งนี้ก็สร้างความมั่นใจนะคะเข้าใจกันดีกว่าเดิมนะหรือปัญหาเก่าๆที่ค้างคามานานเชิงความสัมพันธ์ในบ้านในครัวเรือนดีขึ้นนะคะก่อเกิดโชคถึงเรื่องการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงเพราะในระยะเดียวกันนะคะก็คือก่อนสิ้นปีดาวอังคารนะคะก็คือเรื่องราวเพื่อนสังคมนะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปสัมพันธ์กับดาวมฤตยูอยู่ในภพสุภะนะคะก็ส่งผลกับเรื่องชื่อเสียงความสำเร็จนะที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร บางท่านจะสัมพันธ์กับเทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะ ความรู้ที่ทันสมัย หรือได้ประโยชน์ทางตรงทางอ้อมกับเรื่องเหล่านี้ กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญบางอย่างนะ
หรือบางท่านเป็นความโดดเด่นเชิงความรู้ความสามารถนะคะที่อยู่ๆมันก็ฉายแสงขึ้นมามีโชคจากการเดินทางนะคะบางท่านไปเรียนต่อนะคะไปสร้างชื่อเสียง ไปแข่งขันนะหรือว่าได้รับทุนหรือเรื่องราวโอกาสดีๆเชิงการเรียนการศึกษาสามารถผ่านพ้นนะคะประสบความสำเร็จปิดจบบางอย่างไปได้อย่างสวยงามอันเนื่องมาจากความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวนะในการจัดการกับวิกฤตไม่ว่าจะเป็นการงานสิ่งที่ยากนะคะได้ถูกยกย่องจากการที่เรากล้าตัดสินใจ นะไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาเหนื่อยๆยากๆที่คนอื่นเขาหันหน้าหนี นะเรียกว่า challenge กันนะคะอยู่กับเรื่องการแก้ปัญหาใช้ความสามารถนะบางทีประสบความสำเร็จโดดเด่นกว่าคนอื่นสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของดาวพระเกตุเมื่อย้ายก็สัมพันธ์กับดาวเสาร์และราหูในภพเรือนอริคู่มิตรใหญ่พอดีนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องการได้รายได้นะบางคนได้เป็นกอบเป็นกำจากเรื่องการแก้ไขปัญหานะคะงานพวกทวงถามหนี้สินหรือแม้แต่ไปเกี่ยวกับข้อพิพาทของคนอื่นนะเช่นงานที่ปรึกษากฎหมายงานตรวจสอบงานจัดการหนี้นะคะยิ่งงานเหนื่อยงานกดดันนะหรือว่าทำเรื่องยากก็มีแนวโน้มได้ผลตอบแทนคุ้มค่านะคะเอาชนะศัตรูด้วยความมั่นคงเพราะดาวคู่มิตรไปอยู่ในภพเรือนอรินะช่วงนี้จึงชีวิตเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการแข่งขันนะหรือว่าอยู่ท่ามกลางคู่แข่งศัตรูดูเยอะทำอะไรมักมีคนมาคอยจ้องลอกเลียนแบบนะหรืออยู่ท่ามกลางคนติฉินนินทาได้อย่างไรก็ตามนะคะก็จะเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้นะนอกจากนี้เวลาที่เรามีปัญหาหรือถูกใครกลั่นแกล้งก็จะกลับมายืนหยัดได้อย่างมั่นคงเรียกว่ามันเป็นดวงที่ศัตรูคู่แข่งทำอะไรไม่ได้นะคะ ก่อเกิดรายจ่ายนะคะที่มากที่เยอะได้โดยเฉพาะเรื่องภาระบุตรหลานบริวารคนที่เรารักนะเนื่องจาก อ่ะเขาไปเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะเป็นความหมายเรื่องการส่งเสียเลี้ยงดูนะคะโดยเฉพาะอาจจะเป็นค่าเล่าเรียนการศึกษาพอดีหรือแม้แต่เรื่องราวความผูกพันทางใจทำให้รับภาระเยอะบางท่านเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะคะสิ่งที่เราปล่อยไม่ได้นะทำให้ชาวกันก็ถือว่าแบกรับภาระเยอะนะอาจมีรายจ่ายเป็นเงินก้อนในช่วงดังกล่าวได้เช่นกันอย่างไรก็ตามด้วยองค์ประกอบถือว่าทำได้นะด้วยใจที่เรามีความผูกพัน นะหรือเวลาจะใช้เงินมันก็มีเหตุให้หามาได้นะเรียกว่าเป็นจังหวะที่ภาระก็เยอะแต่ดาวในรับผลก็มีกำลังแรงนะสำหรับดาวพระเกตุนะคะเป็นดาวที่เมื่อดาวแวดล้อมดีก็จะกระตุ้นให้ดีคูณสองนะคะเวลาดาวแวดล้อมไม่ดีนะคะก็ทำให้บางทีมันก็มีปัญหาคูณสองเหมือนกันหรือว่าเป็นดาวกระตุ้นกระตุ้นได้ทั้งดีและเสียนะคะและดาวมฤตยูก็เป็นดาวผันผวนดังนั้นสิ่งที่ระวังไว้เพื่อเตือนใจไม่เกิดขึ้นก็คือถือเป็นโชคดีนะก็คือเรื่องดังนี้นะคะเป็นช่วงที่เรื่องดาวความตึงเคลียร์เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ได้นะเพราะว่าดาวพระเกตุนะที่ตั้งฉากกับดาวพฤหัสบดีนะแล้วก็เดินถอยหลังเนี่ย อาจทำให้ความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นคู่ครองหุ้นส่วนบางทีมันมีปัญหาผิดใจกันนะคะปัญหาเก่าๆดั้งเดิมหรือเรื่องราวปิดบังซ่อนเร้นบางทีก็ต้องใจเย็นๆกับการเคลียร์ปัญหาเรื่องราวนี้นะคะ
ระมัดระวังเรื่องการเดินทาง เพราะมันเป็นความผันผวนนะคะ เช่น เดินทางไกล เดินทางใกล้นะ เป็นได้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ ติดต่อกับคนต่างชาติ คนแปลกๆ คนเพี้ยนๆนะว่าเป็นได้ที่จะชักนำสังคมแปลกๆเข้ามาสู่ชีวิต นอกจากนี้นะคะระมัดระวังตรวจสอบเอกสารเดินทาง ข้อตกลงกฎหมายกฎระเบียบนะหากทำงานเกี่ยวข้องเชิงต่างชาติต่างภาษา เพราะบางทีเกิดความผันผวนพลิกผันได้นะคะเป็นเรื่องราวเชิงสุขภาพนะที่ต้องระมัดระวัง เพราะดาวเสาร์และราหูในภพอริ ก็หมายถึงการแบกรับอะไรที่มันใหญ่ๆนะหรือความเขาเรียกว่าความกดดันที่มากกว่าปกตินะเพราะเมื่อเสาร์จับมือกับราหูในภพอริหมายถึงการมีภาระเยอะนะคะเป็นความหนักหนักหน่วงนะคะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่แบกรับ ดังนั้นช่วงนี้การเจ็บป่วยที่ซับซ้อนจากความเครียดความวิตกเกินไปนะคะหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอก็บางทีทำให้โรคภัยไข้เจ็บมันรุนแรงขึ้นไปอีก ดังนั้นต้องรู้จักทางสายกลางนะคะคิดอ่านอะไรเอาให้มันพอดีนะคะจังหวะผ่อนคลายบริเวณคลายเครียดกับสิ่งที่แบกรับบ้างนะคะชาวกันนะคะต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทางนะคะบางครั้งรีบร้อนนะคะหรือว่ามีเวลาเตรียมตัวน้อยก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะนอกจากนี้เดินเหินใดๆก็ระมัดระวังด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ผู้ชมทุกท่านมีใจที่สงบมีวันที่ร่มเย็นและมีปัญญานำทางทุกย่างก้าวของชีวิตขอบพระคุณที่แวะมาแล้วพบกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ